เกิดมาไม่เคยกินเมี่ยงเลย
อืมเปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอ
แต่อร่อยอ่ะ
โซดาตะลิงปลิงฉันยังคิดว่าตะลิงปลิงคือผักอยู่เลยนะ
อ้าวจริงเห
อืม
จริงเพิ่งวันนี้เพิ่งมารู้ว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้
รอ
เหมือนกัน
คือคิดว่ามันเป็นผักแบบหน้าตาเหมือนสตออะ
ตรงนี้เขาบอกว่าตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์เพราะว่าคนน่ะมักจะชอบถ่ายรูปตรงนี้แล้วมันจะแบบเห็นวิวยาวแบบสวย
ผมจะเป็นตากล้องให้
อะไร โอ้ยเลิศถ่ายรูปเลย
โอเค
สายโพส
come on นี่เอารูปมาอวดกันดีกว่าของพี่สวยมากเลยอะ
Yes
อืม
ของอาชาผ่านแอปมากเลย
นี่แต่เมื่อกี้พี่ถ่ายตรงนี้เขาบอกว่าตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์เพราะว่าคนน่ะมักจะชอบถ่ายรูปตรงนี้แล้วมันจะแบบเห็นวิวยาวแบบสวยแล้วก็เห็นป่ะ ช่วงเนี้ย
สะพานเหรอ
ไม้มันจะมันเพราะว่าก้นคนไง
อ๋
คือไปนั่งไงไป
เออ
อปลายไม้ใช่ไหม
นั่งมันก็เหมือนเป็นการใช่ปลายไม้มันจะวาววาวกว่าตรงกลาง
อืม
สังเกตนะเนี่ย
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
แล้วชาไปถ่ายตรงไหน
ชาไปถ่ายตรงเขา ฤาษ
เครา
ี
ก็ไปมาเหมือนกัน
ฤาษี
ใช่ไม่ชาแอบไปถ่ายคนเดียวด้วย
ไปกันหมดนี่แหละ
เอาเหรอ
ใช่ แล้วก็ใช้แบบ
อืม
Instagram filter สวยๆ มีกักเพชรอะไรอย่างเงี้ย
นี่ผมไปถ่ายต้นลิ้นจี่แก่กว่า100 ปีมาด้วย
เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครอยากจะได้รูปสวยๆ กับธรรมชาตินะคะ ก็ต้องมาที่นี่นะคะ ภูมิใจการ์เด้น
ใช่ค่ะเป็นพื้นที่สีเขียวที่อยู่ใจกลางเมืองที่เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควร
Location นะครับก็จะอยู่ที่พระราม2 28 แยก 18 นะครับ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ มากันได้มีรูปสวยๆ แล้วก็มาทานอาหารอร่อยๆ อาหารอร่อยๆ ไป ตอนนี้เราต้องไปกินกันแล้ว
อุ้ยจริงหิว
แค่พูดถึงไม่ได้เราจะต้องชิมเพราะเขาบอกว่าอร่อยจริงๆที่นี่
ใช่ไหม
แล้วก็มีหลากหลายมาก จัดค่ะ go
ไป เมื่อกี้เราก็ไปเดินถ่ายรูปกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมากๆเลย และตอนนี้เราก็ไปอยู่ในโซนของคาเฟ่แต่ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยหรือสวนทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ เป็นความตั้งใจของเจ้าของสวน ก็คือว่าเขาอ่ะมีเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ย7 ไร่ จะแบ่งเป็น
ค่ะ
2 โซน ก็คือโซนที่เป็นสวนนะคะ สวนแบบผสมผสาน
การ์เด้น
คือเขาอะอยากที่จะอนุรักษ์นะคะ สวนไว้แล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นไว้ด้วยซึ่งโซนเนี้ยที่เป็นสวนนะคะเขาก็จะมีการปลูกพืชแบบหมุนเวียน
อืม
สามารถที่จะเพาะพันธุ์มีออกผลแบบตลอดทั้งปี
ครับ
และสวนแห่งนี้นะคะเขายังได้รางวัลที่มีชื่อว่าลุกขมรดกอันทรงคุณค่าของแผ่นดินใต้ร่มพระบารมีจากกระทรวงวัฒนธรรมด้วย คือรางวัลนี้เนี่ยเขาจะมอบให้สถานที่ที่มีเขาเรียกว่าต้นไม้ประจำชาติในประเทศไทยเนี่ยมีแค่ 65 ที่นะที่นี่เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ
อืมใช่
โอ
ถือว่าเป็น้รางวัลที่แบบทรงคุณค่ามากๆ
และต้นที่ได้รางวัลนะครับก็คือต้นลิ้นจี่นั่นเองซึ่งเกือบทุกต้นอ่ะอายุแก่กว่า100 ปี
โอ้เกิน100 ปี แล้วโซนนี้ก็จะเป็นโซนคาเฟ่นะคะ ที่มีชื่อว่า Natura Garden Cafe นั่นเอง
แต่ฉันจะบอกว่าไม่ใช่แค่วิวที่ดูดีน่าถ่ายรูปนะคะ อาหารก็ดูดีมาก
อืม
ไหนเมนูแนะนำสิคะ
ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะภูมิใจนำเสนออันแรก 240 บาท อันนี้เนี่ยเป็นแกงมัสมั่น
อืม
ซึ่งไม่ใช่มัสมั่นแบบทั่วๆไป เป็นแกงมัสมั่นชาววังโบราณ ซึ่งเขาบอกว่าชาวบ้านละแวกเนี่ยเขาทำกัน
อืม
แล้วก็ทางร้านก็เลยอนุรักษ์เก็บสูตรนี้ไว้แล้วก็เอามาทำให้ที่นี่
สวยงามด้วยเนาะ
สวยงาม
อืมใช่
ดูดีเนาะ
นี่ เมนูนี้ค่ะเขาเรียกว่าแกงคั่วขาวตะลิงปิง
อืมเหมือนแกงเขียวหวานเลยอ่ะ
มันเป็นแบบ
เออใช่
ใช่มันเหมือนแกงเขียวหวานแต่ว่าเขาอะไม่ได้เอาเครื่องแกงอะมาผัด
อ๋อ
เขาก็จะใช้แบบสูตรโบราณประยุกต์กับสูตรปัจจุบันจนกลายมาเป็นสูตรนี้นะคะโดยที่ใช้ไก่แทนหมูเพราะว่าเขาบอกว่ามันจะได้ไม่ได้รับไขมันเยอะเกินไป
อืม อืมจะไม่
อ๋อ
ก็เป็นแบบ
เลี่ยนอะไรเงี้ย
healthy ด้วย
healthy นิดนึงนะคะ240 บาท
อื
ค่ะ
มและเมนูนี้นะครับก็จะแนะนำให้ช่า
เพราะว่ามัน
เพราะ มันมีแต่ผักครับยำผักกูด
<laughs> อืม
ซึ่งเป็นผักธรรมชาติที่มีสรรพคุณมากมายเอามาทำให้คนที่ไม่ชอบกินผักทานได้
อ๋อเหรอเออน่าลอง
กินแล้วมันจะอร่อยต้อง
ยอดฮิตนะเนี่ย
นะ
ลอง
ราคา150 บาทครับ
150 บาทไม่แพงเลยทีเดียวนะคะกับเมนูสุขภาพมาที่เมนูสุขภาพอีกหนึ่งเมนูนะคะใบทองหลางผัดไข่ซึ่งต้องบอกว่าตัวต้นทองหลางเนี่ยมันเป็นพืชยืนต้นแล้วก็เวลา
อืม
อืม
ปลูกเนี่ยมันจะช่วยให้ดินดีด้วย
อือฮึ
อันเนี้ยเขาเลยมาลองผัดกับไข่ซึ่งมันก็อร่อยไม่แพ้กับใบเหลียงผัดไข่เลยเคยกินเปล่าใบเหลียงผัดไข่อะ
เคยกินนะ
เมนูเด็ดทางภาคใต้เลยนะคะซึ่งมาเป็นใบทองหลางผัดไข่เมนูนี้150
อืม
บาทค่ะกินกันดีกว่าหิวแล้วอ่ะ
ใช่ อืม
อืม
เหมือนใบเหลียงผัดไข่อะแนวแนวนั้น
เหมือนเลยใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่ารสชาติ เข้มข้น อร่อย คนไม่กินผักก็กินได้ อร่อยอร่อยที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องอาหารอร่อย คือไม่ได้แบบวิวสวยอย่างเดียวสามารถมาฝากท้องเอาไว้ได้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบขนมหวานหรือว่าอาหารคาว
ใช่
แกงคั่วข่าวตะลิงปิง
ถ้าอันนี้ไม่มีผักเนี่ยเส้นนี่คือแบบโอ้โห
แซ่บ
อร่อยไหม
เหมือนแบบ
พี่กินแบบชิ้นตะลิงปิงเข้าไปเหรอ
ใช่ แกงเขียวหวานแต่พอกินตะลิงปิงอ่ะนึกว่าแกงเขียวหวานมันจะมีความมัน
อืม
ความแบบ
ความแกงใช่ไหม
เป็นแกงแต่ว่า
<laughs> ความแกง
เราได้ความเปรี้ยวจากตะลิงปิงมันไม่เคยเจอในแกงเขียวหวานใดๆทั้งสิ้นมาเจอ
อืม
อืม
ในเนี้ยเฮ้ยมันเข้ากันดีนะอยู่ต้องชิมอันนี้
ใช่ อืม
แปลกไหม
ไม่แปลก อร่อย
อร่อยเนาะ
อืม
นาธานน่าจะชอบ
นี่
ครับ
อืม
คือชอบกินแกงอันเนี้ย
เหมือนอาหารแขกเลยอ่ะ
ข้าวซอย
ใช่เหมือนอาหารแขก
อืม เหมือนพวกแบบติกก้ามัสซาล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ไม่เผ็ดหวานอันนี้หวาน ตอนนี้นะคะเราทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องกินขนมหวานค่ะ คือเขามีขนมหวานหลายแบบมาก แล้วก็ที่นี่นะคะตะลิงปิงเขาขึ้นชื่อมากเขามาทำอาหารทำขนมนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องลองชีสเค้กตะลิงปิงนะเราไปดูว่าหน้าตายังไงค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ภูมิใจการ์เด้นนะครับซึ่งอยู่โซนข้างหน้า Natura Cafe ครับ
อืมใช่แล้วค่ะ มันก็จะแบบดูธรรมชาตินะเหมือนนั่งอยู่ในป่า
ใช่
อืม
แล้วก็แบบดูโต๊ะดีเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ
บรรยากาศดี
ไม้ไผ่
เออไม้ไผ่ดูแบบเหมือนล่องแพด้วย แต่ว่าเอามาวางอาหารนะคะ
อืม เนี่ยสวนไม้ไผ่ก็ลอยล้อมอยู่
ใช่คือคนมาถ่ายรูปแล้วก็มาแวะแบบทานขนมทานข้าวทานน้ำนะคะแล้วโอเคเรามาแนะนำขนมที่เราสั่งมาดีกว่านะคะ เป็นไฮไลท์ของร้านเขาทั้งนั้น
อืม
ของช้าเลย
ของอาชาเนี่ยจัดเต็มเรื่องตะลิงปลิงเพราะที่นี่เขามีแบบเก็บตะลิงปลิงใช่ไหมเขามีตะลิงปลิงชีสเค้ก
เมื่อกี้เห็นอยู่ราคา130 บาท
ใช
อื่
โอ้เก่งนะ
ม
เก่งบละอันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
เนี่ย 90 บาท อันนี้เป็นตะลิงปิงโซดาคือเขาก็จะมาทำแบบหลากหลายเมนู นี่อยู่กินนี่เดี๋ยวนี้คือตะลิงปิงอ่ะ มันจะเป็นแบบหวานๆ
อืม
มันคล้ายๆบ๊วยอ่ะ
เนี่ยมีทองด้วยอ่ะ
เอออร่อย
เข้าใจทำเนาะ
อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยดี
ข้างล่างมันจะเป็นแบบ กรุบๆนะคะ แล้วก็แบบมีความชีสเค้ก แล้วข้างบนก็จะเป็นแบบตะลิงปลิง อร่อยมากอันนี้ ไม่เลี่ยนด้วยเนาะ
ไม่เลี่ยน
กินได้ตลอดเลย
เลิศ อันนี้นะคะเป็นลิ้นจี่อเมริกาโน่นะคะราคาอยู่ที่125 บาทเป็นการผสมผสานระหว่างกาแฟและก็น้ำลิ้นจี่ชิมก่อน มีความขมของกาแฟ มีความเปรี้ยวและหวานของน้ำลิ้นจี่
ลงตัวไหม
ผสมผสานกันอย่างได้ลงตัว
อืม
มาที่เค้กนะคะ อันนี้เป็นฟรุตเค้กราคาอยู่ที่ 140 บาท ชิมก่อนเลย
ชิ้นใหญ่มากอ่ะ
มันดูดีนะเนี่ย
เป็นไง ของผมนะครับก็คือช็อกโกแลตสตรอเบอรี่นะครับ ราคา130 บาท
ค่ะ
กับ Passion Fruit Iced Tea นะครับ
เป็นชาเสาวรส
อันนี้ดูน่ากิน
สาวรสกับ Iced Tea มันจะมีความเปรี้ยวแล้วก็ความหอมของชา
ชิมเค้กดีกว่า เราต้องชิมทุกอย่าง เป็นช็อกโกแลตแบบไม่ขมมากนุ่ม
ใช่
นุ่มมากนุ่มมาก
ตัวครีมมันหนามันมีความเปรี้ยวและความหวานไม่หวานเกินไป
ไม่เลี่ยน
ไม่เลี่ยนผสมกันมันกลมกล่อมมาก
ไม่เลี่ยน
อร่อยแบบ
จริงคือ
ต้องซื้อกลับบ้านอ่ะ
ถามหน่อยครับทำไมชาต้องสั่งตะลิงปิงทั้งชุดเลยอะ
ก็จริงๆที่เนี่ยเขาขึ้นชื่อเหมือนกันนะคือเขาอะเอาผลไม้ที่คนไม่ค่อยรู้จักไม่ได้เอามาทำอะไรเยอะอะเอามาทำเป็นเมนูอย่างอันนี้ที่บอกก็เป็นโซดาใช่ไหมเป็นโซดาตะลิงปลิงสำหรับชาติฉันคิดว่าตะลิงปลิงคือผักอยู่เลยนะ
อืม
อ้าวจริงเห
อืม
จริงเพิ่งวันนี้เพิ่งมารู้ว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้
รอ
เหมือนกัน
จริงคือคิดว่ามันเป็นผักแบบหน้าตาเหมือนสตออะ
ก็ดีแล้วมานี่ได้รู้ไงว่าตะลิงปิงคืออะไร
เปิดประสบการณ์ใช่ดี
อืม
ใช่
มาก
นอกจากอาหารอร่อยๆนะครับเขาก็ยังมีเวิร์กช็อปทำเมี่ยงตะลิงปิง
ตะลิงปลิงใช
ใช่เฮ้ยแต่เวิร์กช็อปมันดีตรงไหนรู้ไหมคือเขาเอาเด็กที่เนี่ยให้มามีอาชีพมามีรายได้โดยที่เอาเด็กมาสอนพวกเรา
่
อืม
นี่ในชุมชนคือนอกจากให้น้องๆหรือเด็กเนี่ยมาสอนเราเขาก็บอกว่าคนที่อยู่ในชุมชนนี้เนี่ยสามารถทำขนมมาขายที่นี่ก็ได้นะเสาร์อาทิตย์ก็คือเหมือนสร้างรายได้คนในชุมชน
อืม
วิดี
ใช่คือเขามีขนมใส่ไส้กับข้าวเหนียวสังขยาก็เป็นขนมไทยใช่ไหม
อืม
คลาสสิกก็คือสร้างรายได้ชุมชนแถวนี้
วิเลิศซื้อกลับบ้านซื้อกลับบ้าน
เจ๋ง
ได้ เราเนี่ยจะไปทำเวิร์กช็อป
อืม
เมี่ยงตะลิงปิงใช่ไหมเราก็จะมาดูตะลิงปิงแล้วก็เก็บไปทำที่เวิร์กช็อปได้ใช่ไหมคะ
เมี่ยงตะลิงปิง
ใช่ค่ะ
คืออันที่เป็นใบไม้แบบนี้ใช่ไหมคือตะลิงปิงหมดเลย
ใช่ค่ะ
เวลาเราคลุกเมี่ยง
สวัสดีค่ะ
อ๋อโอเคอุ้ยมาแล้
สวัสดีครับ
วค่ะ
สวัสดีค่ะน้อง
ทำอะไรกันอ่ะ
พี่กับน้องลองกองเนี่ยได้เตรียมอุปกรณ์แล้วก็ส่วนผสมต่างๆที่จะทำเมี่ยงเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าเมนูที่เรากำลังจะทำเนี่ยนะคะเป็นเมี่ยงตะลิงปิง
ใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆอ่ะเป็นการดัดแปลงมาจากเมนูโบราณคือเมี่ยงส้มโอถูกไหมคะดัดแปลงมาโดยที่เราเนี่ยก็จะใช้มีใบชะพล
ใบชะพูและใบทองหลาง
ู แล้วก็ใบทองหลางด้วยแล้วก็มีตะลิงปิงนะคะเรามาเริ่มกันเลยไหมคะ
อืม
ได้ค่ะ
ต้องทำยังไงบ้างคะ
อันนี้คือเราจะเอาใส่ไปในผักเหรอในใบเหรอ
ใช่ค่ะ
ยูกินใบเป็นไหม
ไม่เป็น
ใบชะพลูกับใบทองหลาง
ไม่เป็น
ก็ต้องลอง
เกิดมาไม่เคยกินเมี่ยงเลยนี่คือเห็นครั้งแรกด้วยนะในชีวิต
ก็ต้องลอง
ถ้าเราคลุกเมี่ยงกันเสร็จแล้วนะคะเราจะหั่นตะลิงปิงเราก่อนค่ะเริ่มแรก
เราจะหั่นนะคะเราต้องหั่นเป็นลักษณะไหนคะ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้ว
ถ้าเพื่อความสวยงามนะคะเราจะจัดจานกัน
จัดจานค่ะ เสร็จเรียบร้อย
เสร็จแล้ วของพี่อาสวยอยู่ใกี่ล้มือน้องลองกองเราได้อยู่ห่างไกล
น พี่ทำเองคนเดียวน้องไม่ได้ช่วยเลย
ผมหาสุดไม่สวยเลย
ไม่เป็นไรยูมีตะลิงปิง3ชิ้น คือจะบอกว่าถ้าใครอยากมีประสบการณ์แบบนี้นะคะ มาทำเมี่ยงตะลิงปิงนะคะ ก็จะมีเป็น activity แบบนี้แหละคนละ500 บาทนะคะ ก็สามารถทำแล้วก็ทานได้เลย อิ่มด้วยนะคะ
นี่เสร็จแล้วจะกินเข้าปากแล้วนะ
เล็กมากเลยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
คำนางเอกมากอะ เปรี้ยวใช่ไหม อันนี้เปรี้ยวมาก
มันแปลกตรงที่แบบปกติเราจะกินแต่กับใบชะพลู แต่เมื่อกี้ลองกับใบทองหลางใบมันหวาน
อร่อยใช่ไหมเป็นอีกมิติหนึ่งของการกินเมี่ยงใช่ไหม
อืม เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอ
แต่อร่อยอ่ะมันแบบมันหลายรสอ่ะ
วันนี้นะคะต้องขอบคุณน้องลองกองมากๆนะที่มาแบบสอนพวกเราทำนะคะนี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่เคยกินใบ
ใบทองหลาง
ทองหลางใช่ไหมแล้วก็ตะลิงปิงในเมี่ยงด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะอร่อยมากๆเลยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ภูมิใจการ์เด้นไม่ใช่แค่คาเฟ่ให้เรามาถ่ายรูปสวยๆกันได้เท่านั้นนะคะแต่เป็นสวนแห่งความภูมิใจเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตไว้คอยสอนให้เรารู้จักภูมิปัญญาโบราณรู้จักความงดงามของธรรมชาติและการเอื้อเฟื้อต่อชุมชนที่เราอยู่นั่นหมายถึงภูมิใจการ์เด้นไม่ได้มีแต่ความสวยนะคะแต่เปี่ยมไปด้วยความงดงามของจิตใจในการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อีกด้วยค่ะ
พี่อาใส่เดี๋ยวเราจับ
อ่ะซอยอ่ะแตะ
เหมือนเราได้ทำด้วยไง
เป็นหอมซอย
เปรี้ยวมาก แต่มันแบบ หืม ตื่นเลยอะ
อมรินทร์ทีวี